สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอก พามากินข้าวเช้าอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ได้ยำขนมจีนกับลูกชิ้นลูกชิ้นทอดลูกชิ้นไปค้นเจอในอัน ตู้ฟรีซก็เลยมาทอดกินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นแม่อีนางเฮ็ดเอาไว้ให้ ตอนที่เรามา ถึงกับบรรยากาศฝนตกๆพี่น้องคะ ข้างนอก ฝนตก ฝนตกมีลมหนาว ไม่ได้ขออนุญาตกินน้ำเป๊ปซี่ มื้อนี้อยากกินหมกหน่อไม้ที่นางเฮ็ดนั่นล่ะแต่ว่าบ่มีข้าว ข้าวสารเบิด <laughs> ข้าวสารเบิดขี้คร้านนึ่งข้าวเหนียวก็เลยโอ๊ย ขนมเส้นขนมจีนนี่นางเหลืออยู่ก็เลยนี่ล่ะ เอาขนมจีนซาวน้ำปลา ขนมจีนซาวน้ำปลาแล้วก็พริกผง แซ่บๆคือเก่า มีเนื้อนำ ผัดกะเพราเนื้อ ที่นางเฮ็ดผิดเมื่อวานเนี่ย ตอนไปเฮ็ดงานร้านอาหาร ลูกค้าสั่งเบอร์5แต่ว่าอีนางได้ยินว่าเบอร์15ก็เลยเฮ็ดผัดกะเพรา
Jag vill undervågen.
ฟูฟู
Jag hämtar några namn.
โอเค ก็เลยได้ ผัดกะเพรามากินบ้าน <laughs> ครับแตง เอา รถขายไอติมพี่น้องตกใจเบิร์ดท่ามันเนี่ย <laughs> รถแล่นขายไอติม กับบรรยากาศฝนตก <laughs> คักขนาด น้ำจิ้มลูกชิ้นเผ็ดๆ แซ่บ ข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงานวันอาทิตย์ ผักมีที่เหลือกินจากเมื่อวานก็คือ มีสะระแหน่ ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลัก มีคอมเมนต์เข้ามาว่า จากคลิปที่แล้วที่นางลง ที่นางบอกเล่าเรื่องราวการเฮ็ดงานบาร์นะ มีพี่เขาคอมเมนต์มาว่าบางคนนี่อายบ่กล้าบอกว่าเฮ็ดงานบาร์ มันเป็นสิทธิ์ของเขาพี่น้อง บางคนเขาก็อาย เขาก็บ่อยากบอก มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าความจริงก็คือความจริง ถ้าว่าอีนางอายบ่ บางละเทื่ออีนางก็อายคือกัน ย้านคนว่าบ่ดี ย้านคนดูถูก ย้านคนว่าเป็นคนบ่ดี เอาจริงๆ อะ การที่เฮาเฮ็ดงานบาร์ เป็นผู้หญิงบาร์ เฮ็ดงานหาเงินทางด้านนี้น่ะ มันบ่ได้การันตีว่าเฮาจะต้องเป็นคนเลวเสมอไปเด้พี่น้อง ให้มองเหตุผลของเขาว่าเป็นหยังเขาคือเฮ็ด คือเฮาบ่ได้ไปลักขโมย บ่ได้ไปโกงกินของผู้ใด บ่ได้ไปฆ่าผู้ใดนั่นน่ะพี่น้องค่ะ นึกออกบ่ แต่ว่าความคิดคนเฮามันก็ห้ามกันบ่ได้เนาะ อีนางผ่านจุดนั้นมาละ คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้ ถามว่าเลือกเกิดบ่ได้ แต่ว่าเลือกเฮ็ดได้ คือบ่เลือกเฮ็ดในสิ่งที่ดีอะ ต้นทุนชีวิตบ่คือกัน ต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน บางคนเฮ็ดงานแทบตาย หาเลี้ยงครอบครัวก็บ่พอ เฮ็ดงานสองงานสามงาน ให้ตายค่าใช้จ่ายก็บ่พอ นึกออกบ่ มันเรื่องของเขาน่ะ เอาง่ายๆ ซะ <laughs> มันเรื่องของเขาจังซี้นะ อย่างที่นางบอก ใช้ชีวิตเจ้าของให้มันดี อย่าไปดูถูกผู้อื่น เมื่อวานเฮ็ดงานเมื่อยคักพี่น้อง เมื่อยแบบ เข้างาน 11 โมง เลิกงาน 2 ทุ่ม บ่มีเวลาพักเลย เฮ็ดจนปวดเข่าเมื่อวานเนี่ย โอ้ย ปวดเข่าแท้วะ ปวดมาก แล้วก็ขับรถกลับมารู้สึกเหมือนสิบ่สบาย รู้สึกลุ่มๆ เหมือนบ่สบาย เมื่อย เพราะว่าเมื่อวานนี่มันมีอาหารจัดเลี้ยงสามเจ้าสี่เจ้า แล้วก็ขายของอยู่ร้านก็ขายดีได้เมื่อวานนะ ลูกค้าหน้าร้านนะ ถ้ารวมราคาอาหารจัดเลี้ยงแล้วเนี่ย เกือบ 30,000 เกือบ 30,000 โครนเมื่อวานน่ะ ขายได้น่ะ เพราะลูกค้าหน้าร้านก็หลาย ลูกค้าเฉพาะลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้านน่ะ หมื่นกว่า เมื่อยคักเมื่อวานเนี่ย แซ่บ อันนี้นี่ วางให้มันสุกเด้อพี่น้อง วางให้มันสุก ให้มันนิ่มๆ มันสิหวาน ลูกชิ้นหยาบนะจักหน่อยเพราะว่ามันโดนแล้ว อิ่ม เมื่อเช้านี่ตื่นมาลุกขึ้นมา กินซาลาเปาไปหน่วยหนึ่งแล้ว กับกาแฟ เสียงหยังวะ อีนางกำลังฟังว่าเสียงหยัง พอละอิ่มพี่น้อง ไปละค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้า